ทอดสายตาไปครับ
ตรงนี้ก็อยู่ใน
อันนี้ที่จุดกัง่หันลม
ที กังหันลมนะครับ
ครับต่อจากตรงนี้ไปเราก็จะไปที่อนุสรณ์สถาน
อนุสรณ์สถานจุดต่อไป
ไปดู ประวัติศาสตร์มันเป็นเรื่องเล่าอยู่นะ
เราที่ไหนเราประวัติศาสตร์จริง
ประวัติศาสตร์จริงแต่ตอนนี้เราไปดูกังหันลมก่อนครับเนื่องจากมาคนเดียวครับหนีมาคนเดียวแล้วก็เมียไม่ได้มาด้วย นะครับเพื่อเป็นนะครับรางวัลปลอบขวัญนะครับ แล้วก็พอไปถึงก็จะได้ง้อ ได้สัก หนึ่งดอกสองดอกครับ
ทำได้แค่น้ำนมเนี่ยเขาเรียก
เนี่ย
เกี่ยวตรงนี้แหละ เอาไปเอารถขึ้นมาได้หรอ เรียกมาถ่ายรูป รถไทยนี่อะไรตัวเอาไทยรถ
คือมาไปทางพูน
คือรถก็มีแห้งเลยเว้ย
ว่าย
มันสิยกล้อ แห้งดิ
ต้นใหญ่นะครับ ใบพัดเริ่มเทิ่มเลยนะครับ บรรยากาศดีมากครับผม ลมเย็นดีไม่ร้อน
ไม่ร้อนครับเรามาอาบแดดเล่นกัน
25 ต้น
อันนี้ก็เป็นแปลงสตรอเบอรี่นะครับ แต่เรามาช่วงนี้ก็คือ เขากำลังเพาะปลูกกันอยู่นะครับผมทำให้ ไม่ได้ชิมสตรอเบอรี่จากสวนเลยวันนี้ นะครับ ถือว่า ไว้โอกาสหน้านะครับเดี๋ยว เราจะพาท่านผู้ชมนะครับมาดูสตรอเบอรี่จากสวนนะครับ แล้วก็จะกินสดๆให้ดูเลยนะครับ ในคราวงวดต่อไป นะครับ เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเย็นเย็น เขาเลยนะ
ทางออกเห็นไหมทางออก ทางออกตามลูกศรเนาะ
เออเยอะ ก็ได้มาถึงนะครับผมนี่ พิพิธภัณฑ์อาวุธการสู้รบฐานยิงสนับสนุน อิทธินะครับ ในอำเภอเขา